ครับ สวัสดีครับ ผมกันพงษ์ดวงศิลป์กุลศักดิ์นะครับ กรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้นะครับ
ครับ
วันนี้ผมอยู่กับคุณ
อ่าครับผมเกิกฤทธิ์ศรีสุวรครับกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้ครับ
ครับ วันนี้เราจะมาคุยประเด็นเรื่องอะไรฮะ
เรื่อง e-passbook rate
Passbook Less
อ่าอ่า passbook rate
อ่า Passbook Less มันคืออะไร
นั่นนะครับมันคืออะไรต้องให้พี่ใหม่
อ่ามันคืออะไร
พูดให้ท่านผู้ชมได้รู้ก่อนครับ
อืมปกติเนี่ยก็ถามคุณเกิกฤทธิ์ว่าเวลาเรามา เปิดบัญชีกับสหกรณ์เนี่ยสหกรณ์เขาจะให้ตัว book
อ่าครับเป็นเล่ม
ติดไปด้วยอ่าตัวเล่มติดไปด้วยทุกครั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแอบสอบถามนิดนึงมี book อยู่กี่เล่มฮะ
โอ้ตอนนี้เอาเฉพาะสหกรณ์ไหมครับหรือว่ารวม
อืมสหกรณ์อย่างเดียวไม่ไม่ไม่สหกรณ์อย่างเดียว
สหกรณ์อย่างเดียวก็สามเล่มอ่าสามเล่มครับ
สามเล่ม
Wow.
ถามว่ามา up book ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ต้องถามอย่างนี้ครับว่าผม เคย up book หรือเปล่า
โอเคเคย up book หรือเปล่าตั้งแต่ได้ได้
<laughs> เพราะว่าตั้งแต่ได้
book ไป
book มาเนี่ย
อืม
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงเปิดตัวแอปสหกรณ์ใหม่ด้วยอ่าช่วงนั้นหลังจากนั้นเนี่ย
อ่า
เราก็สามารถดูทางแอปสหกรณ์ได้ผมไม่เคย
อืม
up book เลย up ไป up สมุดเลยสักครั้งเลยครับ
อืมอืม
ตั้งแต่ได้เล่มมา
อ่าอ่าแล้ว ไม่กลัวว่าเฮ้ยเงินเราจะหายไหมหรือเราจะรู้ได้ไงเงินมันเคลื่อนไหวยังไง
อ่า อ่าตอนนี้นะครับพูดถึง statement เนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่ไป up สมุดเนี่ยเราก็สามารถดูได้จาก
อืม
แอปพลิเคชัน
อ๋อ
Forest Co-op ของเราครับ
ครับ
ดูได้อยู่แล้วครับทุกเดือนผม
เข้าไปดูในบัญชีดิจิตอลได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีการเคลื่อนไหว
อ่ามีการเคลื่อนไหวตลอดครับไม่ว่าจะ
สามารถดูย้อนหลังได้ด้วย
ใช่ครับไม่ว่าจะโอนสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยหรือหนึ่งพันแล้วก็ดูได้ครับ
ดูได้หมด อ่าโอเค ก็นี่ก็เป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมเราถึง อยากจะทำเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Passbookless Passbookless ก็คือว่า
อืม
เมื่อสมาชิก มี บัญชี ดอกกระเจียวอยู่แล้วบัญชีตัวแรกคือสินมัธยัสถ์นะครับถ้าเราจะเปิดบัญชีที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไม่ต้องมี
ครับ อ่าใช่
book ละ
อืม
สหกรณ์ไม่จำเป็นต้องจ่าย book ออกไปละ
อ่าครับ
จ่ายอย่างเดียวคือจ่ายเลขบัญชีออกไป
ชีอืม
สมาชิกก็จะมีเลขบัญชี
ครับ
ว่าจะรู้จะรู้ว่าตัวเองเลขบัญชีอะไร
อ่าครับอ๋ออืม
อ่า มีแค่นั้น แล้วก็เช็คเช็คได้เลยว่าในแอปพลิเคชันเรามีบัญชีเปิดใหม่แล้วนะ
ครับอืม
เช็คไปในบัญชีในแอปพลิเคชันได้เลยว่าเรามีกี่บัญชีก็บัญชีที่เปิดใหม่ล่าสุดมันก็จะเด้งขึ้นมาในในแอปได้เลย
อ่าครับ
ว่าคุณเปิดบัญชีแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องมี
อืม
มี book ละอ่ะทีนี้เอ๊ะมีคนสงสัยว่าเวลามาถอนเงินล่ะ
สมุด อ่า
คำว่ามาถอนเงินหมายถึงว่ามาถอนที่เคาน์เตอร์เพราะว่าเวลาเราถอนเงินหรือโอนเงินเนี่ยเราทำผ่านแอปอยู่แล้ว
ครับ ใช่
ไม่จำเป็นต้องพก book แล้ว
อ่าครับ
อ่าเอ๊ะเวลามาถอนที่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยมันทุกครั้งเนี่ย เจ้าหน้าที่สหกรณ์จะขอดู book ตลอดเลย เอา book มาด้วยไหมคะ
อ่าครับ
อ่าพร้อมกับบัตรประชาชน
ใช่ครับ
หรือบัตรข้าราชการ เขาถึงจะให้ถอนได้ แต่เรามองว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ book ครับ เพราะว่าหนึ่งเขามาด้วยตัวเอง
อืม ครับ
สองเขามีบัตรประจำตัวข้าราชการหรือบัตรประชาชน
ครับ
เป็นการยืนยันตัวตนแล้วเขาทั้งสองอย่าง
ครับผม
ใช่ไหมฮะ พอเขาถอนปุ๊บ ในระบบเขาก็เช็คได้เลยว่าเขาถอนเงินออกไปเท่าไหร่แล้วผ่านแอปพลิเคชันเจ้าหน้าที่ก็ดูได้ผ่านหน้าจอคอมของเขา
ชัน ครับ
ว่าเงินของนายนายกนายขอเนี่ยถูกถอนออกไปแล้ว ใช่ไหมฮะก็ไม่เห็นมีความจำเป็นที่จะต้องมี
อืมครับ
book นี่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ book มันมีไว้แค่บันทึกการเคลื่อนไหวแค่นั้นเองจุดประสงค์ของมันจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ ไว้ ใช่ อืม
อืมเมื่อก่อนจริงอยู่ว่ามันมีความจำเป็นเพราะว่ามันยังไม่มีแอปไงฮะ
อ่า
มันก็จำเป็นที่จะต้องมี book ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่เดี๋ยวนี้มันมีแอปแล้วมันก็ความสำคัญของ book มันก็จะลดลงไงฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะพอมันลดลงเนี่ยเราจึงควรจะใช้ที่ อ่าเรียกว่า Passbook Less
อืม
ถ้าเราใช้เทคโนโลยีนี้จะเป็นสหกรณ์แห่งแรกในประเทศไทย
อืม
ที่ใช้ระบบนี้
เป็นอย่างแรกเลยเหรอครับพี่
แห่งแรก
อืม
เมื่อใดที่
Wow.
เราคิดว่าเราทำเป็นแห่งแรกและเจ้าแรกเนี่ยเขาจึงเรียกว่านวัตกรรม
อืม
นี่แหละจึงถือว่าเป็นนวัตกรรมของสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้
อืมถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของวงการสหกรณ์ในประเทศไทยด้วย
อ่า ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
ทีเนี้ย ถ้าเราคิดจะทำไอ้ตัวนี้มันจะไปแก้อะไรบ้างหนึ่งแก้ระเบียบสหกรณ์
ครับ
เพราะว่าระเบียบสหกรณ์ว่าด้วยการรับฝากเงินเนี่ย ว่าด้วยการเปิดบัญชีออมทรัพย์นะ
ครับ
เขาระบุไว้ในข้อแปดว่าสหกรณ์จะต้องให้สมุดคู่ฝาก
อืม
กับสมาชิกที่เปิดบัญชีใหม่
ครับ
เราจะต้องไปแก้ตรงนั้นว่าสมาชิกสามารถ กรอกเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์เสร็จปุ๊บติ๊กเลือกได้ว่า
จะเอา
คุณจะเอา book หรือไม่เอา book
อ่าครับ
ท่านใดบอกเอ้ยยังยังชอบที่จะมี book
แบบเดิมอยู่อุ่นใจ
อ่ะคุณก็ติ๊กเอา
อ่า
book ไป
ครับ
ท่านใดบอกว่าเอ้ยไม่ฉัน
มือถือเครื่องเดียวจบ
ชอบแนวใหม่
อ่า
ไม่ต้องเอา book แล้วก็ติ๊กว่าไม่เอา book
ครับ
อือฮึตัวนี้มันจะมาช่วยสหกรณ์อะไรบ้างหนึ่งช่วยลดต้นทุน
อืม
อย่าลืมว่าสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้มีต้นทุนในการทำ book ออกมา
บุ๊กอืม
เล่มละสิบหกบาท
โอ้
ยังไม่รวมซองนะซองอีกห้าบาท
ครับห้าบาทก็เป็นยี่สิบเอ็ดกว่าบาท
เป็นยี่สิบเอ็ดบาท
ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้ถ้ามีสมาชิกเนี่ยสามหมื่นคนเอาแค่คนละเล่มก่อนนะ คนละเล่มคูณสามหมื่น เป็นเท่าไหร่นี่ยังไม่รวมคนที่มี
อืม หลายๆเล่ม
หนึ่งคนมีมีบัญชีอยู่สี่เล่มเนี่ย
อ่า
คูณสี่เข้าไปเอาสามหมื่นคูณสี่
ถือว่าลดค่าใช้จ่ายของสหกรณ์ได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ
ถูกต้อง ถูก
อืม
ยังไม่รวมค่าอะไรอีกไหมเวลามา book ใช้อะไรฮะ
ใช้เครื่องมีเมือง
เครื่องอัพ book
อ่า
เครื่องนั้นรู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ก็หลักแสนอีกฮะ
โอ้
ใช่ไหม
ครับ
ยังไม่รวมค่า maintenance ไอ้เครื่องนั้นอีกนะ
ดูแลอีกอ่า
มันต้องมีค่าบำรุงรักษาอีก
อืม
ถ้าเราใช้ระบบนี้ คุณตัดปัญหานี้ไปได้อีก
อืมครับ
ทำให้สหกรณ์มีเงินเหลืออีก
อ่าครับ
ก็เงินเหลือไปไหนก็ปันผลเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกนั่นเอง
คืนให้สมาชิกอ่าครับ
นะครับ นี่ก็
ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่
วันนี้ก็มี ใช่มีข้อกังวลไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้
ใน
บางคนก็อาจจะมีข้อกังวลอยู่
ในส่วนตรงนี้ก็ถ้าพูดถึงข้อกังวลก็อาจจะมีนิดนึงสำหรับ อ่าสมาชิกอาวุโสแต่อย่างที่พี่ใหม่พูดก็คือเราก็ยังมีแบบเดิมไปให้
ครับ อืม อ่ะติ๊กมีให้ติ๊ก
อ่าก็คือให้เขาเลือก
อืม
ท่านไหนที่ อ่ายังไม่ค่อยถนัดด้านเทคโนโลยีแล้วก็ยังสามารถใช้ บุ๊กที่เป็นเล่มได้อืมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ถูกต้อง ใช่ ถูก
เพราะว่าเราไม่ได้มองข้ามสมาชิก
อาวุโส
อ่าเรายังใส่ใจกับสมาชิกทุกเจเนอเรชัน
อ่า ทุก generation
ตั้งแต่อาวุโส
ใช่
กลางๆหรือว่าเป็นรุ่นใหม่
ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็วันนี้เราก็มีการพูดคุยเกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยี Passbook Less เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ